ลอง มันต้องลองขึ้นสูงเนี่ย ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญนะ
มาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนไหน
คนใด
ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ
ภาษาอีสานนะให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ
ให้ฮู้ว่าให้แน่ไปสักที
ให้ฮู้ว่าคนใด
ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ
สำคัญ ประมาณนั้นแหละ ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญเอา
ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ
จะใส่ก็ได้เอา
ความจริงใจขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา
อย่าลืมหายใจก่อนเข่านะ
มาเฮ็ดให้ใจของอ้าย
เอาใหม่เอาใหม่เข่าเอาดิ เอาดิพูด เอาตาม
คุณหลายๆที่แวะเข้า มา มาเฮ็ดให้ใจของ
เอาได้เอาได้
ทันบ่ทันไวกว่าบ่ไป ยืนยันในความจริงใจขอบคุณหลายๆที่แวะเข้า มา
มัน ต้องเข่าเร็วกว่านี้ เอาไหม
บ่เคยโทษที่เจ้าทิ่มไป ยืนยันในความจริงใจขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา
หนึ่ง สองสามไป
มาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตาให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ ได้ปะ
ไอ้ บ่ได้
ให้ฮู้ว่าคนไหนสำคัญ
จะสั่นได้อยู่
ให้ฮู้ว่าคนใด สำคัญ
ให้ฮู้ว่าคนใด สำคัญเนี่ยว่าแม่งได้ละบัด
ให้ฮู้ว่า
มาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนใด สำคัญ มาเฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนใด สำคัญ มาเฮ็ดให้อ้ายฮู้ว่าเขาคนนั้น อ่ะลองมึงลองมึง
เรามาดูในช่วงพี่ออยทำงานนะคะ
ให้ฮู้ ว่าคนใด สำคัญเนี่ย
ความจริงใจ
ความจริงใจ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา
หนึ่งสองสามไป
ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนใด สำคัญ มาเฮ็ดให้อ้ายฮู้ว่าเขาคนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนใดสำคัญ ให้ฮู้ว่าคนใด ไม่เฮ็ดให้ ไม่เฮ็ด เฮ็ด ไม่ เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดใจใจใจ ใจใจใจ ไอ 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 ไม่เฮ็ดให้ใจเฮ็ดเฮ็ด ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายใจ ใจ ใจ ไม่เฮ็ดให้ใจของ ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้าย ของ ง่ายง่าย ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายหรือ ไอ งา ลื ตา ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ไอ ฮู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 
พี่ออยกำลัง edit เสียงนะ
ว่า คน ใด ไม่เฮ็ดให้ใจของอ้ายลืมตา ให้ฮู้ว่าคนใด ไอ ว่าคนใดสำคัญ ว่าคนใด ว่าคนใดสำคัญ ให้ฮู้ว่าคนใด
เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
รู้สึกว่าดากสวดออกเลยครับ
พี่ออยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออยากูหัวแห้งอยู่นี่ไปไปเข้าไป
เขาใหม่เขาใหม่อีกแล้ว
เหลือควบสุดท้ายที่เหลือ
ที่มาซอยเยียวยาบาดแผลให้หายปวดใจ ที่มาซอยเยียวยาบาดแผลให้หาย
อ้าว
ที่มาซอยเยียวยาบาดแผลให้หายปวด ขอบคุณหลายเด้อ
ลองอ่ะ ลองควบขึ้นไปนะ
โอเค ตาแต่ได้พ่อฮักแท้ ที่มาซอยเยียวยาบาดแผลให้หายปวดใจ ขอบคุณหลายเด้อ เรียกว่า
บ่
เห็นบ่
ถืออยู่แต่ว่าพอดีเอาไหม
เอาไหม ถึงสิมีน้ำตาแต่ได้พ่อฮักแท้ ที่มาซอยเยียวยาบาดแผลให้หายปวดใจ ขอบคุณหลายเด้อ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมันเป็นขอบขอบหรือมันบ่เป็นขอบ
ขอบคุณ ที่มาซอยเยียวยาบาดแผลให้หายปวดใจ ขอบคุณหลายเด้อ หายปวดใจ ขอบคุณหลายเด้อหายปวดใจ ขอบคุณหลายเด้อขอบ ขอบคุณ หลายเด้อ ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณ ขอบคุณหลายเด้อ ขอบ คุณ
ค่ะแล้วพออัดเสียงเสร็จนะคะ คุณพี่ก็จะมา กินย่างเนื้อ แล้วก็จิบน้ำเย็นๆก่อนกลับบ้านนะคะ ก็ให้พี่ชายฝากผลงานเพลงนะคะ ของตัวเองสักนิดนึง
ครับผมสักกลินมะขามเปียกนะครับ ขออนุญาตฝากผลงานเพลงนะครับ ขอบใจหลายเด้อนะครับ จากปลายปากกาของอาจารย์แจ็คเดชอุดมนะครับ แต่ บันทึกเสียงอยู่กับ ห้องออยแสงสินนะครับ ห้อง ไอ เนี่ยก่อนนะออยลง
แสงสินสตูดิโอ
แสงสินสตูดิโอนะครับ ของผมนี่จะอยู่ในค่ายกกแต่สตูดิโอนะครับ ของพี่ปุ๊เจลินนะครับ จากค่าย เครือข่ายของพี่จอห์นนี่มิวสิกนะครับ ครับ
ฝากติดตามนะคะ เพลงนี้ปล่อยที่ช่องกกแต้
สตูดิโอ
สตูดิโอนะคะ
กกแต่มิวสิกนะครับกกแต่เรคคอร์ดมี 3 อย่างครับ กกแต่มิวสิกนี่จะเป็นเพลงนะครับกกแต่สตูดิโอนี่จะเป็น ที่เราถ่ายทำ แล้วก็กกแต่อัน
มีหลายกกนะ
เรคคอร์ด
มันคือ
เฮ็ดหนังมันมีหนังมีเพลงแล้วก็มีไทยถ้ำนะครับ
มีหลายอย่าง
แต่อยู่ในช่องเดียวกันนั่นแหละ
ปอแม่ยายมานี่อยู่สองในอ่ายปอแม่ยายมา
กกแต้สตูดิโอครับ
กกแต่สตูดิโอเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ชายนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กกแต้สตูดิโอนะคะกกแต้มิวสิกนะคะ
ครับ แม่นครับผม
แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ